ศึกต่อชัยวัฒน์นัดเงินล้านครับคุณผู้ชมครับ โดยความร่วมมือของดร.กิติเป้าเปี่ยมทรัพย์สจ.วิชิตอองละอสจ.ชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์และก็โปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตาครับ เมื่อวันจันทร์ที่30พฤษภาคมที่ผ่านมาครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนิน 1,336,050 บาทต่างชาติ109คนครับสุนทรอู่ทองครับถอดมงคลให้กับเพชรทักษิณสสมหมาย ชายมีนบุรีครับถอดมงคลให้กับทางด้านของแสนวังชัย เจ เอส พี เพชรทักษิณสสมหมายนี่จากนครศรีธรรมราชครับ ส่วนทางด้านของแสนวังชัย จากสระแก้วนะครับไปซ้อมอยู่ที่ขอนแก่น กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการณรงค์ธนจันทร์ครับยก3ปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์เสมอแสนวังชัยครับ ประเภท ฝีมือจัดจ้านทั้งคู่ครับ พูดถึงความเก่าก็เพชรทักษิณแหละครับอายุมากกว่าครับ แสนวังชัยนี่เก่าในเรื่องของอาวุธแม่ไม้ครับ ค่อนข้างจะหลากหลายทีเดียว ตีเข่าขวาครับทางด้านของเพชรทักษิณ อัดด้วยซ้ายครับ กรรมการแยกออกมาครับ อาจจะโดนกระจับกันหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับขอกันกินมากกว่านี้ แข้งขวาหมัดขวาครับเพชรทักษิณครับ โอ้ยขวาตรงครับ แม่ ซ้ายนี่ไปตบแขนลงนะครับแล้วก็ตามด้วยขวาตรงครับเอาโดนกระจับอีกแล้วครับ โอ้โห เอาละครับอยู่ที่กรรมการแล้วครับจะควบคุมอยู่ไม่อยู่ครับ ถ้าเกิดทนไม่ไหวนี่ก็ต้องให้พักก่อนนะครับ เวลาไม่เกิน5นาทีครับถ้าเกิดไหวก็สู้กันต่อ แข้งซ้ายครับแสนวังชัย ต่อยลำตัวครับเพชรทักษิณแข้งขวาครับเพชรทักษิณนี่ลูกหนึ่งแล้วนะครับ แสนวังชัยยังโสด ตีเข่าขวาครับเพชรทักษิณครับพยายามจะแทงหน้าขาแล้วครับแสนวังชัยครับ อ้าวล้มลงไปครับอ้าวล้มลงไปทั้งคู่ เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วครับกีฬาของสุภาพบุรุษครับ บนเวทีก็ใส่กันเต็มที่ครับ ชกเสร็จก็หมดหน้าที่ครับ มีความเป็นมืออาชีพสูงมากครับน้องๆนักมวยเหล่านี้ เด้งตีขวาครับเพชรทักษิณครับตีขวาเข้าไปครับ แสนวังชัยก็พยายามเหน็บด้วยซ้าย แต่ทุ้งเข่าขวาครับเด้งตีขวาครับ หมดยกครับ ละครับก็ แลกกันมันหยดติ๋งครับ นี่ครับชาวต่างชาติ106คนนะครับวันนั้นที่ชั้นลิงไซครับ ทีมงานสนับสนุนแสนวังชัย เจ เอส พี ก็มีทางด้านของทนายเคมีทางด้านของสารรังสิตแล้วก็ชายมินบุรีครับ รวมไปถึงวีอจิรวรรณครับ เจ้าของเจ้าสำนักที่จังหวัดขอนแก่น ยกที่4ครับปล่อยตัวมาครับเพชรทักษิณต่อ 6-1 เลยครับ ขยับต่อ 6-1 น่าจะเป็นเรื่องของการเตือนตีกระจับด้วยครับ แม่จับลักษณะแบบนี้เพชรทักษิณดูได้เปรียบครับเอาอุ้ยกระดึงมาเสียหลักหน่อยกระทุ้งเข่าขวาครับแสนวังชัยครับดันล้มครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทันครับ ยอดเยี่ยมครับ ไม่เอาอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลครับ แข้งซ้ายครับแสนวังชัย ซ้ายไปครับเจอขวาของเพชรทักษิณครับ แข้งซ้ายเอา ตีเข่าขวาครับเพชรทักษิณ พยายามจะเด้งตีคืนแล้วก็ขาลอยซะแล้วครับ เดินครับแสนวังชัย เกมค่อนข้างจะอึดอัดครับ แสนวังชัยต้องเดินแล้วครับ แข้งซ้าย ขยับไม่ออกครับเพชรทักษิณครับ เกมบีบให้ต้องเดินครับแสนวังชัยครับวางแข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายครับเอาละครับได้แข้งซ้าย จากนั้นดันแทงครับ แข็งแรงครับเพชรทักษิณ กรรมการต้องแยกครับ ลุยต่อครับแสนวังชัยครับ เกมยังไม่จบนะครับเกมยังเปิดอยู่ครับ กระทุ้งเข่าแต่ว่าเพชรทักษิณคืนด้วยหมัด แข้งซ้ายครับแสนวังชัยเพชรทักษิณขยับครับขยับแม่ลูกอย่างนี้นี่ลูกเก่งครับ กระทุ้งซ้ายมาครับ ตีขวาครับ เสียบซ้ายเจอขวาโต้มา เสียบซ้ายไปครับแสนวังชัยครับ ดันหัวที่หัวตามเดินต่อครับแสนวังชัย โยนเข่าขวา พยายามจะโยนขวาคืนครับแสนวังชัยครับ กรรมการณรงค์ธนจันทร์ครับแยกออกมา ก็พยายามจะเปิดช่องหาจังหวะหาโอกาสแล้วครับ ไปสองแข้งครับ ดึงมาครับเสียบขวาครับ แข้งขวาครับ ซ้ายแม่ซ้ายล่างแล้วขึ้นบนครับ โผล่เข้ามาก่อนครับเพชรทักษิณกระทุ้งเข่า ดันแม่ไม่ล้มแล้วครับไม่ล้มแล้วครับทางด้านของแสนวังชัยเอาหมดยกที่4ซะก่อน นี่ก็ถือเป็นรายการเงินล้านของสจ.ต้อยแปดริ้วครับเจ้าของศึกต่อชัยวัฒน์ครับ ลูกชายของดร.กิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นายกอบจ.แปดริ้วครับ ยกสุดท้ายครับปล่อยตัวมาครับ 6-1 นะครับไม่ไกลนะครับเพชรทักษิณต่อครับ ยังมีโอกาสครับอ้าววางซ้ายครับทางด้านของแสนวังชัย แต่จับลักษณะแบบนี้ดูเพชรทักษิณนี่จะหลักดีกว่า โยนขวามา แล้วก็มาจับทรงเดิมไปแล้วครับเอาตีเข่าขวาครับ ตั้งขาแล้วก็แทงขวาเอาเด้งตีขวาสวยครับแสนวังชัยครับ มันสมองยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับต้องพลิกเกมครับต้องพลิกเกมครับหาเหลี่ยมพลิกเกมให้ได้ครับแทงขวาครับแสนวังชัย ตีซ้ายครับตีซ้ายครับ แต่ว่าเพชรทักษิณก็กระทุ้งขวาครับบริเวณสีข้าง โยกเข้ามาครับแสนวังชัย โยกเข้ามาเจอซ้ายครับ โอ้กระทุ้งซ้ายครับ เร่งหน่อยครับทำได้ต้องทำต่อเนื่องครับ ล่างแล้วขึ้นบนครับทางด้านของแสนวังชัยครับ ต้องไม่หยุดครับเพชรทางด้านของแสนวังชัยครับ ต้องไม่หยุดโอ้ถ้าเกิดเอาอุ้ยถ้าเกิดเป็นอีกคนหนึ่งทำนี่ แสนวังชัยทำเพชรทักษิณล้มนี่เฮกันลั่นเลยครับ เดินครับแสนวังชัยโยนเข่าซ้ายครับ ตีเข่าซ้ายครับ ตีขวาโต้ครับเพชรทักษิณครับ โอ้ใส่กันทุกอย่างแล้วครับตอนนี้ ยังมีเวลาเหลือครับโยกเข้ามาครับแสนวังชัย แข้งซ้ายมาสองแข้งครับ เอาละครับได้สองแข้ง สามครับสามแข้งไปแล้วครับโดนเตะกินเปล่าครับเพชรทักษิณ อีกหน่อยครับ อีกหน่อย แล้วก็แหมไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก โน่ดูครับชายมินบุรี พยายามโบกให้ออกครับ ทีมงานเสียแขกก็เชียร์อยู่ด้วยครับ แข้งซ้ายครับแสนวังชัย เสียงเชียร์ค่อนข้างจะดังครับ แต่ว่าเหลี่ยมของเพชรทักษิณนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ โยกเข้าไปครับ ท้ายๆแล้วครับอ้าวแข้งซ้าย แข้งซ้ายครับเสียบซ้ายครับ และออกมาเต้นหน่อยครับ โอ้นี้ดูกันยาวๆเลยนะครับยก5หมดยกสุดท้ายครับ โอ้เรียกว่าดูกันยันหมดยกเลยครับ เดี๋ยวก็คงจะเป็นหน้าที่ของกรรมการแล้วครับ ก็มีชลธีอุตสามณีนะครับธนดลยูเบอร์ครับแล้วก็สมบูรณ์ประภาวงศ์ครับ โดยมีณรงค์ธนจันทร์ครับรวบรวมคะแนน แสดงว่า2แต้ม2คนแรกนี่ให้เพชรทักษิณไปแล้วครับคนที่3นี่แค่ชำเลืองแค่หางตาครับ พอจบนะนี่ครับนี่คืออีกหนึ่งความสวยงามของ น้องๆที่มีสปิริตสูงมากครับ ในเกมนี้ก็สู้กันสนุกครับ แล้วก็ขอโทษกันทีหลัง